เอาละครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่กับผมนะ See - Bear Studio นะครับวันเดิมมันจะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft PE นะครับ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาเล่นในโหมด Survival นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะเล่น Survival ไปเรื่อยๆ แต่จะมาทำในฉบับ See Bear นะครับ อ่ะ
Twenty-one.
ตั้งชื่อห้องกันเลยนะครับ ชื่อห้องขอเป็น See Bear ก็แล้วกัน อ่ะนะครับเสร็จโหมด Survival เป็น normal cheat ไม่ต้อง seed นี่กูขอใส่มั่วก็แล้วกัน หรือว่าไม่ต้องยุ่งกับมันดีวะ อ่ะ ไปเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นเอาชีวิตรอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัดสินใจมาเล่น Minecraft แบบเอาชีวิตรอดเพราะว่าแม่งเซิร์ฟไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเซิร์ฟไหนให้กูเล่นเลยนะฮะ อ่ามาตอนแรกแม่งก็ต้องตัดต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ ร้อย sub แจกบัตรทูนะครับ ผู้ชมรู้ยังครับ ตอนนี้เจ็ดสิบ sub แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินซื้อบัตรทูเพื่อมาแจกนี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแจ้งมูลค่าบัตรแต่ละรางวัลกันเลยนะครับ รางวัลที่สามนะฮะห้าสิบ True นะครับ บัตรทูนี้ บัตรทูเนี่ยผมก็จะซื้อจากเซเว่นไม่รู้เอาไปเติมเกมได้เปล่านะที่ซื้อจากเซเว่นนะถ้าเติมได้ไม่ได้ก็บอกผมด้วยนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ดูผมเล่นไปฟังผมไปด้วยนะครับ อันดับที่สามเนี่ยเอ้ยรางวัลที่สามนะฮะห้าสิบ True นะครับ รางวัลที่สองร้อย True รางวัลที่หนึ่งร้อยห้าสิบ True นะครับ ซึ่งกฎกติกาเดี๋ยวค่อยไปฟังกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นกฎกติกาให้เองนะครับ เอาออกมาออกมาให้หมด เหลือไว้สักสี่อันไว้ทำถ่านเผาเนื้อกินนะครับ เหลือ เอ้ย ใครให้มึงทิ้ง <laughs> จืด อืม เอาหมดนี่เลยนะฮะ อืม ได้แล้ว เอาออกมาออกมา เออ อืม แม่งหลอมยากนะฮะ ลำบากนะครับ แต่ว่ามันก็สนุกดีนะ ถ้าเราปรับให้ crafting มันเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ ต่อไปเราจะไปหาอาหารกันก่อนนะครับ เขาบอกว่าขวานแม่งตีแรงกว่าดาบเหรอ ไหน กูขอลองดิ เฮ้ย ยานอยู่นิ่งๆ เฮ้ย เออ อ้าว โอ้โห กูว่าดาบตีแรงกว่า ตึ๊บ นี่ เนื้อไก่มาแล้ว ต่อไปก็ต้องไปขุดหินเอามาทำเตาเผานะ โอ้โห นะ บอกอย่างละเอียด what the fuck ตึ๊บ อ้าว โอ้โห เฮ้ย ไอไก่วิ่งเร็วจังเลยวะ แล้วก็หมู โอ้โห หมูนี่ยังยิ่งตายยากนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในไบโอม เอ่อ อะไรวะ ที่มันจะเป็นหนองน้ำอะ ไบโอมนี้เขาบอกว่ามีบ้านพ่อมดด้วยนะครับ วันนี้หาบ้านพ่อมดดีป่าวะ ไม่ดีกว่านะ อันตราย เฮ้ย เจอแกะเว้ย เดี๋ยว รู้งี้กูหลอมดาบดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ตายนะครับ หาอาหารให้เยอะที่สุด หินอยู่ไหน เฮ้ย แม่งหิน ทำไมแม่งไม่มีหินเลยวะ อ๋อ นี่เจอแล้วถ้ำนะฮะ ลงไปขุดหินเพื่อมาทำอันนี้กัน <laughs> หวังว่าคงไม่มีผีอยู่ในถ้ำนะแม่ง เอาโต๊ะคราฟมาหรือ crafting table นะครับ เอามาหลอม นี่จึ๊ดได้แล้วหนึ่งอัน แล้วก็ เฮ้ย นี่ใช่ เอาเนื้อ นี่เอาเนื้อที่เยอะที่สุดไปเผาก่อน เอาออกมา หลังจากนั้นเราก็จะไปขุดอันอื่นรอระหว่างที่รอเนื้อสุกก็มาทำ stone pickaxe ใช่ป่าวะ อ๋อใช่ stone pickaxe เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดไอเทมแต่ละอย่างเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ ตอนนี้อัดคลิปตีห้า แต่ฝนตกไม่ค่อยหนักหรอกครับ แม่งฝนบ้านกูนะฮะ ฝนบ้านกูนี่แม่งเน้นไปทางฟ้าร้องซะมากกว่า มาแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งดับนะ อย่าเพิ่งดับ เอาไปใส่อีกหนึ่งก้อน เฮ้ย เดี๋ยวเหลือขนแกะอีกขนเดียวเราจะต้องไปหาแกะก่อน โอ้โห บวกกับหิวข้าวอีก มา สามน่องนะครับผมถึงจะกินข้าว ถ้าหลอดอาหารมันเหลือสามน่องผมจะกินทันที มีแกะไหมแถวนี้ ไปหาแกะอีกสักหน่อย ไม่เจอหมู ฆ่าหมูแม่งเลยนะฮะ โอ้โห แกะไม่มีเว้ย เดี๋ยวอย่าไปดีกว่าแม่งเดี๋ยวหลงทาง ตัดไม้ก่อน ขุดบ้านเลย เดี๋ยวเราจะต้องย้ายของเข้าบ้านกันก่อน นี่มาอยู่ในนี้ก็ได้ เอาถ่านแล้ว เฮ้ย ยังเหลือถ่านอยู่อีกหนึ่งก้อน เออ นึกว่าจะหมดไปแล้ว เอามาทำมานี่ มา เฮ้ย ย้ายของเข้าบ้าน ย้ายของเข้าบ้านละ นี่นะแม่งบ้านสุดจะคลาสสิกนะครับ โหแม่งไอ้กูเกลียดดิน กูเกลียดบล็อกดินที่สุดเลย ขุดเอา ขุดเอาแม่งเลยนะครับ ขี้เกียจหลอมพัว เดี๋ยวเราต้องหลอมนี่ก่อน เหล็กก่อน เพราะว่าตอนนี้อาหารเราเพียงพอแล้ว เดี๋ยวไว้เผาใหม่ก็ได้ ตอนนี้เราต้องขุดหาหินถ่าน อ่า เจอแล้วนะครับ หินถ่าน ขุดเอาโหแม่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้ำผีสัตว์เอ้ย ตกใจหมด นะ ได้ถ่านมาสองก้อนถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกัน หวังว่าคงจะไม่เจอถ้ำอีกนะ ขุดลงไปดีกว่าแม่ง ป้องกันการขุดเจอถ้ำอีก มานะครับ หลอมดาบเหล็กดีกว่าแม่งเอาไปฟันผีนะครับ หลอมดาบเหล็ก อืม แล้วเราจะหลอมอันนี้ต่อ เอ่อ นี่หิน เอามาสักสองสามอัน อืม เฮ้ย ไอ้เหี้ย หลงกดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่ขุดหิน เราได้หินเยอะ <laughs> จะหลอมตอนไหนก็หลอม อืม นะครับ พร้อม ดาบเหล็กพร้อม อาหารพร้อม อืม เราหลอมคบเพลิงอีกดีกว่าแม่งคบเพลิงไม่พอ อ่า มาแล้ว อืม แม่งเมื่อไหร่จะเจอวะ ขุดต่อ ขุดต่อครับสู้ <laughs> ขุดต่อ ขุดต่อนะแม่ง โอ้โห แล้วเจอหินอันนี้อีก แม่งกูท้อเลยสัตว์ เฮ้ย เจอแล้วหินถ่าน เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็น ดีดีดีอย่างนี้ดี <laughs> ตอนนี้รวยหินถ่านแล้วโว้ย มันเช้ายังต้องดูจากตรงนี้เท่านั้น เอาบล็อกอิฐมานะฮะ ยังไม่เช้า ทำอะไรดีวะเพื่อป้องกัน เฮ้ย ใช่แล้วเราต้องทำมานี่ นี่ไง เอาไว้เป็นหน้าต่างเล็กๆ ไว้ส่องดูอ่ะ เออ มา เก็บคืน เนี่ย เนี่ยแล้วก็ใส่แบบเนี้ย ฟึดเนี่ยจะได้ดูเล็กๆ <laughs> ผีจะได้ยิงเข้ามาไม่ถูกไง เพราะถ้าเปิดกว้างแบบ แบบเมื่อกี้แล้วซอมบี้ตัวเล็กมันจะเข้ามาได้ มาแม่งไปขุดต่อนะครับ อืม พอละ ขุดต่อเลย ขุดต่อนะฮะ หาแร่ เอ้ย เจอแล้วแร่แร่เหล็กนะฮะ แหม่แม่งมีกำลังใจขึ้นเลยสัส มาแล้วนะครับ เจอแร่เหล็กแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะต้องเจอแร่อะไรวะ อ่า อู้ เยอะเลย แม่งเอาไปเผาดีกว่า <laughs> แล้วก็ปักเทียน เฮ้ย เดี๋ยวมันเหลือก้อนหนึ่ง นี่ไงว่าแล้วมันเหลืออยู่ก้อนหนึ่ง ไปหลอมเลยนะครับ ตอนนี้แม่งก็หิวอาหารละ แต่ต้องรอให้มันเหลือสามขีดนะ ผมถึงจะกิน ไม่ไม่ใช่ดิ นี่ อืม มาแล้วสองอัน เผาเหล็ก เอาไว้สัก เอาไว้แค่นี้ <laughs> ยังไม่เช้า โห สัตว์และแกะไม่ เอ้ย ไม่ใช่แกะดิไก่นะ นึกว่าแกะยืนอยู่ตรงทางขึ้น ตอนนี้นะฮะ ก็ต้องขุดต่อไป <laughs> เร็วเร็วเร็วขุดขุดขุดต่อ อืม เดี๋ยวเราจะต้องทำที่ขุดหินไว้เยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เจออะไรเลย ลองลองขุดลงไปดีว่าแม่งจะเจอหรือเปล่าวะ <laughs> ก่อนที่จะขุดลงไปเราจะต้องไปเอาไปคราฟอันนี้ก่อนบันไดลิง เอาไว้ขึ้นแม่งอย่างง่ายๆ เอามาสักสิบสองอันก็พอ เพราะเราจะไม่ขุดลึกเกินไป อ่า เช้าแล้วนะครับ ดีเลยนะครับ ตอนที่ผมแคสอยู่ก็ตีห้าห้าสิบห้านะครับ เช้าเหมือนกัน อ้าว หมดแล้วเหรอ For me for me for me the girl โอ้ย ไม่ได้นะแม่งเอ้ย แล้วกูก็งงอยู่ตั้งนาน มานะครับ เช้าแล้วเย่ผ่านไปแล้วคืนแรกนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ กว่าจะผ่านคืนแรกนะครับ ก็ยังไงก็ต้องจบตัด part แต่เพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ คลิปนี้ผมขอสักสามไลค์นะครับ เพื่อ part ต่อไปที่จะมาเร็วขึ้นนะครับ เพื่อ part ต่อไปจะมาเร็วขึ้นนะครับ ผมขอสักสามไลค์ก็พอนะครับ แล้วหนึ่งคอมเมนต์ <laughs> ขอขอไลค์ก็พอแล้ว ไม่ต้องขอคอมเมนต์หรอกนะครับ พี่กูพิมพ์เอาแม่ยังได้นะครับ อ่านะครับ ก็ต้องตัด part แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยว part หน้านะ จะมีอะไรรอคอยท่านทุกท่านอยู่นะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ